ช่วงตีท้ายครัวสนับสนุนโดย S26 Go Progress
อันนี้คือห้องนอน
อ๋อห้องนอนของหนูอยู่นี่
ใช่
อ๋อขึ้นมาก็เป็นห้องนอนเลยเป็นเหมือนแบบเพนท์เฮาส์ข้างบน
อ๋อนี่ไง
นี่ตู้เสื้อผ้า
มารีจะใส่แต่สีขาวๆเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนนั่นนี่คือแฟชั่นของหนูเลยจริงๆอะเนาะเป็นผู้หญิงที่ชุดเดรสน้อยมากอะ
ใช่ไม่ค่อยใส่เดรส
แต่พออยู่ห้องนี้ดูเป็นดาราเซเลบกันเลยดูไฟในการแต่งหน้าแล้ว การจะ
คือสะดวกในการแต่งหน้ามาก
อ๋อเหรอ
นี่คือ skincare ของหนูเองเลย
ใช่ค่ะนี่คือเคล็ดลับของเราตัวช่วยนี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยตัวนี้
จริงๆแล้วนางเป็นคนที่แบบว่า adventure เนาะ
สุดๆ
บางทีชอบไปอยู่ทะเลชอบแบบว่าไป บางทีโป๊ะแตกจากข่าวก็ทะเลเนี่ยแหละถูกต้องไหม
คือเป็นคนชอบกิจกรรมอะไรลุยๆจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนไม่ค่อยห่วงสวยยิ่งพอเราไปตากแดดเยอะๆเราเริ่มรู้สึกว่าหน้าเราหมองคล้ำเริ่มมีฝ้ามีกระต่างๆคืออาชีพเราเนาะเราก็ต้องแบบรักษาบ้างดูแลบ้างก็เลยได้สิ่งนี้มาเลยค่ะ Kara Skin นะคะก็เป็นเซรั่มที่ทุกวันนี้คือใช้เป็นประจำแล้วก็กล้ารับประกันเลยเพราะว่าก่อนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยได้ทดลองเองด้วยที่ส่วนตัวรู้สึกนะคะคือรู้สึกว่าทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นแล้วก็ฝ้ากระและดูจางลงจริงๆ
คือหน้าสดจริงๆอ่ะหน้าเขาดีมากคือเราสัมผัสได้เลยอะไรแบบเนี้ยเราแบบ นางก็บอกว่านางใช้ตัวนี้แนะนำใช่
ก็แนะนำก็เลยแนะนำให้ลี่ใช้ด้วย
ซึ่งว่าแบรนด์นี้แบบที่เขาใช้ผลสำรวจของผู้ใช้คือคนที่ลองใช้ไปแล้วอะเขาเอามาวิจัยเพื่อที่ได้พัฒนาแบรนด์ต่อ
สวัสดีมาก ใช่ ใช่ feedback ดีมาก
คือลี่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยเดี๋ยวขอให้ดู
นี่
เฮ้ยสวยอ่ะ
คือหน้าแบบว่าเนียนเลยดูดิคือแบบแล้วอันนี้คือรอยจางลงมากๆเลยหนูรู้สึกเลยว่าแบบผิวหนูอุ้มน้ำมากขึ้นชุ่มชื้นมากขึ้นคือหนูแบบชอบ research แล้วคือแบบข้อมูลเขาแน่นมากรีวิวเขาแน่นมาก Twitter YouTube Facebook TikTok คือเหมือนที่มารีบอกเลยว่ามันดีจริงเชื่อแล้ว
ใช่เยอะมาก
แล้วพอยิ่งมาใช้กับตัวเองคือแบบรักเลย
ซึ่งส่วนผสมพิเศษนะคะที่ตัวนี้มีนะคะก็เป็นสารสกัดจากคาคาดูพลัมที่มีวิตามินซีสูงจะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็เห็นผลชัดจริงๆนะคะนี่ค่ะคือเซรั่มมันจะแบบว่ามันจะเข้มข้นแบบนี้เลย
ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมง่าย
ปกติเป็นคนที่ตรงเนี้ยมีกระค่อนข้างชัดแต่พอใช้ไปรู้สึกว่าโดยรวมผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ฝ้ากระก็ดูจางลงเลยถึงขั้นที่แบบปกติจะเป็นคนที่ปกกระด้วยคอนซีลเลอร์ตลอดแล้วหลังๆอะเริ่มแบบอะแป้งอย่างเดียวอยู่แล้วผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ผิวบอบบางก็ใช้ได้ค่ะแล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะคะใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าตอนเช้านะคะหรือว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดก็สามารถพกไปได้ด้วยง่ายๆเพราะว่าขวดแค่นี้เอง
อยากใช้แล้วล่ะ
อ้าวบอกต่อสิ
ช่องทางการสั่งซื้อนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะทาง LINE แอดนะคะก็ add ไลน์ไปเลยที่ @ แล้วก็ Kara Skin นะคะหรือไม่ก็ search ใน Facebook ว่า Kara Skin Official ได้เลยค่ะหรือไม่ก็ยังสามารถซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ด้วยนะคะแล้วก็ร้าน beauty ชั้นนำทั่วประเทศอีกด้วยค่ะซึ่งวันนี้มารีกับลิลลี่ก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากด้วยนะคะลดถึง 50% เลยทีเดียวค่ะ จากปกติ 1,380 บาทนะคะก็เหลือเพียง 690 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้ยลดเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ราคาเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่แบบห้องนอนเรียบง่ายมากเลย
เขาดูเป็นคนเรียบเรียบเท่ๆ
แต่ที่เป็นจอใหญ่
นี่ไงเพราะโปรเจคเตอร์
เป็นโปรเจคเตอร์แบบกดตรงนี้แล้วมันก็จะแบบ
แล้วคุณก็ดูใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอคุณ
ไม่ปวดตาเหรอ
ใช่
เป็นคนชอบดูหนังนะไม่งั้นไม่เลือก
ชอบดูหนังอะไรเงี้ยใช่ปกติถ้าดูทีวีเฉยๆก็ดูข้างล่างแหละแต่ถ้าบางทีแบบอยากนอนดูหนังแบบ
แต่มันใหญ่ไปเนอะ
อันนี้มันอีกนิดนึงมันจะเป็นโรงหนังแล้วนะเนี่ย
ใช่ก็เหมือน feel เหมือนเราอยู่ในโรงหนัง
ไม่อยากออกจากบ้านนะดูได้ทั้งวันเลยเหมือนป่วยติดเตียงก็อยู่นี่แหละ
เป็นผู้หญิงที่ของน้อยมากเป็นผู้หญิงที่เรียบง่ายมากจริงๆนะเนี่ย
มินิมอลมาก
โอ้
แล้วก็โทนสีขาวหมดเลยนะ
คือเปล่าจริงๆบ้านมันจะรกกว่านี้แต่ว่าพอดีเห็นว่าจะมาถ่ายรายการ
ก็เลยเก็บ
กวาดลงมาจากชั้น
สังเกตไหม
ด้วยความเป็นผู้หญิงมักง่าย
มีลงมีลังเห็นป่ะแสดงว่าเนี่ยคือเก็บของใส่ลังไปแล้วถูกต้องไหม
เตรียมขายนี่แหละเตรียมขาย
นี่แหละ
ขายได้นะในรายการเรา
ก็เผื่อใครจะมาแบบอยากจะชมดูบ้านเผื่อว่าสนใจอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไม่มีอะไรมาลกหูลกตา
ติดต่อช่องทางไหน
บอกไปซิ
จริงๆก็คือขายนะคะเผื่อใครสนใจก็สามารถลอง search นะคะ search ชื่อหมู่บ้านได้เลยค่ะ Arden พัฒนาการ 20นะคะ แน่นอน
ฟังก์ชันดีแล้วก็บ้านดีด้วยนี่เห็นวิวสระว่ายน้ำเปิดไปปุ๊บตรงนี้เลยบ้านนี้เลย
นี่แล้วทางด่วนอยู่ตรงนี้เลยจ้าหนูมังกร
อันนี้คือพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโครงการก็คือจะมีพื้นที่สวนข้างๆที่กว้างที่สุด
ที่เราเห็น
ถ้าใครที่แบบเลี้ยงหมาหรือว่ามีลูกมีเด็กอะไรก็เหมาะ
พี่ว่าสร้างต่อเติมได้ด้วยนะจริงแล้วอ่ะตรงนี้สามารถสร้างต่อเติมได้ด้วย ใหญ่กว่าเดิม
ตรงข้างๆที่เราเห็นเขาจำๆอ่ะเนาะ
ใช่ใหญ่กว่าเดิมได้เพิ่มพื้นที่ด้วยเพิ่มฟังก์ชันด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อ
ขอ 3% พอว้า ไปครับ
อยากคุยเรื่องความคลั่งรักของน้องมารี
เขาบอกมารีจริงๆแล้วเป็นคนที่รักใครแล้วแบบรักสุดให้ความรักสุดๆก็เลยเป็นคลั่งรักเนี่ยจริงไหม
เพื่อนคุณเพื่อนคุณเนี่ย
เอาเพื่อนผมนั่นแหละครับ
จริงจริง confirm ว่าจริงก็คือแบบก็จะหายไปเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคลั่งรักเขาเป็นยังไงบ้างอะ
คลั่งรักก็หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปจากเพื่อน
ๆใช่ถ้าวันไหนแบบมึงกินข้าวกันแปลว่าเขาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ วันไหนแบบทำไมนึกจะกลับแล้วแบบอย่าเพิ่งกลับดิทำไมอะไปต่อกันไหมอ๋อเขาไม่อยู่เขาไปไหนเขาไม่ได้ไม่อยู่แป๊บเดียวไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ ก็จะอยู่ดีให้เวลาเราเฉยเลยอะ
เข้าใจ
แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องของสตรีเพศสตรีเพศ
เป็นเรื่องปกติเหรอ
ปกติ
เป็นเรื่องปกติ
กี่ปีละกี่ปีละ
ก็ปีกว่าๆอะไรเงี้ย
เอ้ยกำลังหอมหวาน
หอมหวาน
เหรอคนนี้เหรอแล้ว
ใครอะคนนี้ คนนี้คือใครเป็นเพื่อนคุณคือใคร
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปคลั่งรักกันได้ยังไง
หนูรู้นะว่าเขาคลั่งกันได้ไง
อ๋อเหรอ
วันแรกอะวันแรกที่เขาว่าเจอกันอะ คือมีเพื่อนของหนูอะฝากมาชวนมาบอกว่าชวนมารีอะเพราะว่าพี่เขาคนนั้นอะเราพูดชื่อได้ไหม
บอกไปเลยแล้วกัน
ใครอะ
เอ้ยใครอะก็คือพี่พิชเนี่ย พี่เพชรเขาจะทำอาหารเขาชอบทำอาหารใช่ไหมคะวันนั้นอยากทำเหมือน chef's table อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะชวนปาไปกินด้วยแล้วปาก็เลยบอกเพื่อนก็เลยบอกให้ชวนมารีมาด้วยได้ไหมปาก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูขอถามก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามารีไม่รู้จักอ่ะมันจะแบบเดี๋ยวมันจะแบบ awkward แล้วมันจะไม่ชิน หนูก็เลยมาถามเพื่อนก่อนแต่รู้แล้วแหละว่าวันนั้นอ่ะมันจะเป็นวันที่เราจะแบบ มีแผน
ที่แท้ก็เธอนี่เอง
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปถามมารีมึงวันนี้แบบพี่พีเขาจะทำ chef's table ที่ห้องอ่ะว่างไหมมากินกับเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เขาเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกัน
ค่ะก็มีคนฝากชวนมาวันนี้ก็แบบ
ไม่รีบถ่ายกันอ่ะ ไม่ใช่จะไปกินข้าวมาไม่รอกันหน่อยเลยเหรอ เฮ้ยมาช่วยถ่ายรายการหน่อย
ใครอ่ะ
เนี่ย
ถ่ายอะไรเยอะแยะวะ
คนข้างรักนี่เอง
คนนี้เขามีความพิเศษยังไงบ้าง
เขาค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ย friendly กับทุกอย่างบนโลกนี้รักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับจิตใจดีจิตใจดี
ไม่คิดว่าจะเขินจริงนะเนี่ยวันนี้
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ